สวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันหน่อยนะครับเราจะมาดูการประกอบกังหันเหล็ก นะครับลองมาดูกังหันนะครับอ่ากังหัน นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ส่วนนะครับ หลักก็นะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับไม่ได้แกะเนาะ อ่าห่อมาอย่างดีนะครับเป็น โครงมันนะครับแล้วก็ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นโครงชุดที่สองก็จะเป็นใบกังหันนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้เป็นหางเสือนะครับ เรามา แกะเลยนะครับแกะให้ดูเลยนะครับนี่นะครับอันนี้คือ หางเสือนะครับสีฟ้า นะครับสดใสสวยงามนะครับแล้วก็ จะมี ก้านเหล็ก นะครับ เรามีทั้งหมดสี่ส่วนนะครับหนึ่งโครง เนาะสองก็จะเป็นใบพัด นะครับ ส่วนสามก็จะเป็นหางเสือนะครับ สี่ก็จะเป็นเสาเนาะ เรามานะครับแกะกันเลยนะครับ มาดูกันเลย นะครับมาชมหน้าตามันหน่อย นะครับอันนี้เป็น เวอร์ชั่นสองนะครับ Made in Thailand นะครับ เรามาดูข้างในมันสิ นะครับเป็นยังไงบ้าง โอ้เป็นโครงเหล็ก นะครับ โอ้ อย่างดีนะครับทำสีสดใส นะครับมีหุ่น หมุนกังหันนะครับโอ้โหหมุนคล่องมากครับ สวยงามเนาะอันนี้เป็น ชุดฐานนะครับหรือว่าชุดโครงนะครับ อันนี้มีรูเพียบเลยนะครับอันนี้ผมวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ผมวางไว้ก่อน ลองมาดูใบ นะครับใบก็แกะกล่องเหมือนกันครับนี่ กันกระแทกมาอย่างดี นะครับอันนี้เป็นชุดแปดใบนะครับ มีหมายเลขมาให้ด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งถึงแปดอ่ะ ให้ดูอย่างนี้แล้วกันหนึ่งเนาะอันนี้ก็ลำดับกันไปเรื่อยๆนี่แปดใบนะ สิ้นสุดที่แปดใบ นี่นะครับตรงดุมก็ จะมีหมายเลขมาให้ ครับมีหมายเลข หนึ่งสองสามจนถึงแปดนะ ทีนี้เรามาดูการประกอบ แกะออกนะครับนี่นี่ใบนะให้ดูหน้าตาใบ นะครับ โอ้กังหันเหล็กแข็งแกร่ง นะครับการประกอบเราจะ เอ่อเอาหมายเลขนะครับหันหน้าหมายเลขเข้าหากันเนาะ ใบก็จะ ตำแหน่งตรงก้านใบก็จะมีหมายเลขนะครับนี่หมายเลขหนึ่งเราก็จะหันหน้านะครับหมายเลขหนึ่งนี่เข้าหาหมายเลขหนึ่ง ปึ๊บแบบนี้นะครับ เอ้าแล้วเอาอะไรขันเลยทีนี้ มีมาให้ครับนี่มีมาให้น็อต เอ็ม ซี แกะกองเหมือนกันครับลองดูนะแกะกองเหมือนกัน มีรูสองรูนะครับรูสองรูก็ เพราะฉะนั้นก็มีน็อตสองตัวน็อตต่อหนึ่งใบนะครับลองนะครับต้องลอง ลองดู นะครับเป็น งานประดิษฐ์ หายไปไหนแล้วเนี่ย หล่นลงไปแล้วไม่เป็นไร เอาใหม่ ลองใส่ใบแรกให้ดูก่อนนะครับ นะเราลองใส่ใบแรกให้ดูก่อน ดูที่ว่ามันจะประกอบยากไหม เดี๋ยวนะ ผมหาน็อตหล่นลงไปก่อน นะ หล่นอยู่แถวนี้แหละ โอ้นี่มันกระแทกมานี่นะ หล่นอยู่แถวนี้แหละน็อต อ่ะผมลองประกอบดู ใบแรกดูก่อนแล้วกัน อันหน้าหมายเลขเข้าหากันอย่างนี้นะครับนะหมายเลขก็จะอยู่ที่ก้านหมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งก็อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ที่ดุม ลองดูนะครับ เอน็อตมันจะพอดีเลยนะครับพอดีเลย สลับหมายเลขก็ไม่ได้นะครับพอดีเป๊ะ ตัวหนึ่งก็ใส่เข้าไป นี่นะครับเป๊ะเอาไม่ยาก นี่มีแหวนรองให้พร้อมเอาใส่เข้าไปนะครับ ขัน สีฟ้านะครับ สีสดใส เดี๋ยวนะผมหาน็อต ผมหาน็อตตัวเมียก่อน หล่นลงไปในนี้แล้ว หายไปไหนใช่ไหมเนี่ยโอ้ อันนี้แพ็กเกจมา อืม โดนเจ็บสีกันนิดหน่อย ไม่เป็นไรก็ ยังสวยงามเหมือนเดิมเอา น็อตหายไปไหนเนาะ สักครู่นะครับหล่นลงมาแถวนี้แล้ว ไม่เป็นไร นะเรายืมอันนี้ก่อน เราจะประกอบใบแรกให้ดูก่อนนะว่า ขั้นตอนการประกอบเนี่ย ยากไหม ไม่ยากนะครับผู้หญิงก็ทำได้เราแค่เอาน็อตสองตัว เสียบมีรูเสียบให้ก็เสียบไปนะครับนี่ ขันไป อันนี้เราใช้มือขันก่อนนะครับใช้มือขันให้มันพอตึงๆก่อน นะครับ ประแจก็มีมาให้นะครับนี่ประแจ ไขควงก็มีมาให้ครับนี่ขันตึงๆแล้วเสร็จแล้วเราก็นะครับเอาประแจเบอร์เจ็ด จับเอาไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วเราก็ใช้ไขควงอ่ะผมทำให้ดูเลยแล้วกัน ยากหน่อยนะ นะครับอันนี้เรา จับนี่ไว้ นี่ขันนี้นะครับอ่า ขันให้แน่นเลยก็ได้ครับ ว่า ได้อยู่ นะครับ แน่นเลย นะครับให้แน่นไปเลย อีกอันหนึ่งนะลองประกอบอีกใบหนึ่งนะจะประกอบหมายเลขห้าแล้วกันครับนะมันจะได้ ตรงข้ามกัน นี้เก็บไว้ก่อน เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะประกอบหมายเลขห้าแล้วเราก็จะ ทำการหยุดคลิป ไม่งั้นมันคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เรานั่งประกอบอย่างนี้ นะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆประกอบไปนะครับ หมายเลขเหมือนเดิมนะครับเอา ห้าที่ดุมกับห้าที่ก้านหันก็หากันแบบนี้ เสียบฝั่งนู้นนะครับ เสียบฝั่งด้านหน้านี้เข้ามานะครับย้ำนะครับเราจะ สลับหมายเลขไม่ได้เนาะ เพราะรูทำมาเป๊ะ ใส่ไปเลยนะเสียบทะลุมา เสียบไปเลย ทนแดดทนฝนนะครับทนพายุ ใส่ไปอีกขันนะครับ เอานัดตัวเมียขันเข้าไป นี่ก็ ขันยากนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ยากเกินความสามารถ นะครับ ขันตึงๆเนาะแล้วก็จากนั้นเอาประแจเบอร์เจ็ด สลับกันเนาะจริงๆเราไม่ต้องหยุดคลิปก็ได้นะครับ แต่ลองให้ดู คลายน็อตก่อนนะ คลายน็อตก่อน เหลือหกใบนะครับ ใบ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการประกอบใบนะครับการประกอบใบกังหันนะเข้ากับดุมกังหันเหมือนเดิมนะครับสามกับสามเนาะ หันหน้าเข้าหากัน นะครับถ้าเราประกอบใบแรกได้ก็ ที่เหลือก็ชิวๆ ไม่ยาก ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เด็กก็ทำได้เหมือนกัน เนี่ยพอดีเป๊ะเอาแหวนรองนะครับแหวนรองเข้าไป นี่ ฐาน นะครับเอาแหวนที่แปะใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ฐานเหมือนเดิมเห็นไหม เราจะทำแบบนี้นะครับแปดใบ ทำไมถึงแปดใบครับกังหัน อ่ะ เอาไว้ เสริมดวง เอาไว้หน้าบ้านก็ได้นะครับ หน้าร้านก็ดีนะครับ รีสอร์ทยิ่งเยี่ยมอ่ะ อุ้ย ไม่มีลมจะหมุนแล้ว หมายเลขต่อไปก็เอาหมายเลขเจ็ดแล้วกัน เดี๋ยวนี้ออกไปก่อน เจ็ดเหมือนเดิม เดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวคลายน็อตออกก่อนนะครับ ทำเหมือนเดิม นะครับต่อไปเอาหมายเลขเจ็ดอ่า อย่างนี้นะครับเห็นไหมเจ็ดกับเจ็ด หันตัวเลขเข้าหากันแบบนี้นะ ก็ใส่เลยทำเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้ามาเหมือนเดิม เราจะเสียบอย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้อะนะครับผมลองทำให้ดูอย่างนี้เสียบอย่างนี้ไปก่อนนะเสียบอย่างนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็ อย่างนี้ก็ได้อะเห็นไหมครับมันก็จะง่ายหน่อยมั้งเนี่ยเออเห็นไหม ง่ายหน่อย แหวนใส่ลงไป มีที่วางดีๆก็จะง่ายหน่อยนะครับอันนี้ผมทำ แบบไม่ต้องมีที่วางเลยเนาะลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้นะครับทำให้ดู ก็ทำไป นะครับเบอร์เจ็ดขันตึงๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ามัน ครบแปดใบแล้วก็ เราค่อยขันแน่นก็ได้ ตึงมือไว้ก่อน เออได้สี่ใบละ นี่ครับจริงๆผมขันแน่นเลยก็ได้นะครับจริงๆผมขันแน่นเลยก็ได้ นะครับ แล้วแต่นะเหลืออีกสี่ใบ ก็ทำเหมือนเดิมนะเดี๋ยว ผมขออนุญาตนะครับหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยวก็ผมจะประกอบไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนการประกอบก็ เหมือนเดิมมาแหละนะครับเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไป เนาะ เสร็จนะครับเราทำการประกอบนะครับ ได้ครบนะครับ จำนวนใบนะครับแปดใบเนาะจากนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ ขันให้แน่น นะครับขั้นตอนต่อไปก็ นะครับ จะประกอบหางเสือ หางเสือนะครับจะง่ายหน่อยมีแค่ น็อตสี่ตัว นะครับใช้ เอ็ม สี่ เหมือนกันนะครับ สี่ตัว เห็นไหมครับ ประกอบเข้ากับโครงนะครับ นะครับจะเจาะรูมาให้นะครับ ค่อนข้างเป๊ะอยู่นะครับ นะครับขันเหมือนเดิม ใส่แหวนนะครับใส่แหวนที่แปะลงไป แล้วก็ขันเหมือนเดิม ขันตึงๆก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อย ขันให้แน่น นะครับ นะครับขันให้แน่นโดยนะครับ วิธีการของเราก็นะครับจะเอา ไขควงจับอีกฝั่งหนึ่งเนาะแล้วเราก็ ฝั่งนี้เราก็จะเอา ประแจนะครับขันให้มัน แน่นๆไปเลย นะครับ สี่ตัวนะครับสี่จุด ไขควงเขามีให้นะครับแต่บังเอิญผมใช้ไขควงของผม เนาะ ปัจจัยเขามีให้นะครับ ปึ๊บนะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับเราจะได้ หน้าตานะครับของกังหันนะครับ โอ้โหไดมิเตอร์ใหญ่พอสมควร เนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ด้านข้าง นะครับลมเบาๆก็จะหมุนนะครับ ลมเบาๆก็จะหมุน หมุนไปอีกทางนึงครับลมเบาๆก็จะหมุน ลองมาดู ด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าของกังหัน ดูมิติด้านหน้านะ อันนี้เป็นมิติ ด้านข้างเนาะก็คือด้าน ข้างหลังหุ่นหมุนกังหันเนาะหมุนไปอีกมิติหนึ่งก็ได้ครับให้ดูอีกมิติหนึ่งโอ้มิตินี้ผมถือยาก ผมต้องไปอยู่อีกฝั่ง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะสวยงามนะครับส่วนก้านเหล็กเนาะ ชุดก้านเหล็กนี่นะครับ ตัวก้านเหล็กเนี่ย เขาจะไม่นะครับประกอบมาแบบนี้ เขาจะแยกส่วนมา เขาจะแยกส่วนมาอย่างนี้นะครับ แยกส่วนมาอย่างนี้ นะครับแยกส่วนมาอย่างนี้ เราเจาะเจาะรูมาให้พร้อมนะครับเพื่อจะใส่น็อตตัวนี้นะ แล้วก็มาใส่รูนะครับใส่แล้วก็ให้รูมันตรงกันแบบนี้ นะ ส่วนน็อตนี้เขาก็แถมมาให้นะครับนี่ใส่เสียบไปเลยให้รูมันตรงกัน นี่นะครับ ปึ๊บ ขันไปเลยครับ กุญแจขันไป ขันแน่นๆ เนาะ ส่วนผมนี่มีเอาครีมขันก็ได้ครับอ่ะ ขันไป ทีนี้มันทำหน้าที่อะไรล่ะเสาเนี้ยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะจับตั้งนะครับ มันเสียบอย่างนี้นะครับอ่ะผมเสียบให้ดูในแนวนอนแล้วกันอย่างนี้ครับเสียบอย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับเห็นไหม ผมจะตั้งกังหันให้ดูนะครับ โอเคครับนะครับผมจะทำการนะ เสียบตัวกังหันเข้ากับเสาให้ดูนะครับ เสาก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับรวมข้างบนแล้วก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับวิธีการเสียบเสียบไปเลย อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับเขาก็จะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือลมแบบเบาๆนะครับลอง อ่าสังเกตตรงไหนดีสังเกตตรง สังเกตตรงปลาย ตรงปลายต้นไม้แล้วกันครับ ลมมาทางไหนนะครับเขาก็จะสามารถหมุนได้รอบตัวนะครับเห็นไหมครับ สามารถ หมุนหานะครับลมได้รอบตัว เสามีแค่นี้นะครับถ้า เราต้องการที่จะเอาไว้นะครับสูงๆเราก็ต้องทำเสาเองนะครับ เราทำเสาเอง จะเป็นเสาไม้หรือเป็นเสาเหล็กก็ได้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับการประกอบกังหันนะครับ เวอร์ชั่นสองเนาะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ